มาแล้วภาพงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่บูธยามาฮ่านะคะ ได้นำรถมาหลากหลายรุ่นมาก ตอนนี้นะคะ และจะมีตัว อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า นั่นเองนะคะ รุ่นที่จูนได้ไปทดลองขี่มาเรียบร้อยแล้ว คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ มีสี่สีนะคะ ตอนนี้ก็คือแถบรถสปอร์ตวันนั้นคนเยอะมาก และก็มาในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ นี่เลย เป็นนวัตกรรมใหม่นะ แล้วก็คือดูแบบล้ำสมัยมากอะยามาฮ่าเขานำเทรนด์ตลอดอยู่แล้ว และภายในบูธนะคะ ก็ยังมีในส่วนของรถกอล์ฟและก็สปีดโบ๊ทอีกด้วยนะคะ เวฟรันเนอร์ต่างๆ คือทุกคนรู้จักดีอยู่แล้ว ก็นำมาจัดแสดงโชว์กันค่ะ และในส่วนของที่ระลึกและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ยามาฮ่าก็ได้นำมาจัดแสดงภายในงานด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศภายในบูธ น่าว้าวใช่ไหมล่ะ ไว้งานหน้าเรามาเจอตัวจริงกันที่บูธยามาฮ่าได้เลย